ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวิตรีชัยวิเศษนะคะ เป็นวิศวกรโครงการนะคะ คือเริ่มต้นจากการที่เรามีงาน service ของตัวระบบกลุ่มลูกค้านะคะร่วมกัน แล้วคราวนี้ลูกค้าก็มีแนวคิดที่จะลดการใช้พลังงาน แล้วก็ประหยัดในส่วนของค่า service ต่างๆของเครื่องจักรอะค่ะ เราก็เลยมีการเปลี่ยนเครื่องจักรใหม่ๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้ใช้เป็น root blower ค่ะ ที่ชัดเจนเลยนะคะ ก็ในเรื่องค่าใช้จ่ายของการค่าซ่อมบำรุงนะคะ ก็คือถูกลงแล้วก็การดูแลง่ายขึ้นนะคะ ถัดไปก็คือในเรื่องของเสียงนะคะ จากเดิมเนี่ยลดลงไปประมาณ 20% เลย ปัญหาในเรื่องของรอบข้างเพื่อนบ้านโรงงานข้างๆก็คือหมดไป เจ้าหน้าที่ประสานงานเกี่ยวกับงานขายนะคะ ในการขอข้อมูลรายละเอียดก็คือรวดเร็วทันใจนะคะ แต่ว่าที่หลักๆเลยคือทีม service มีค่อนข้างหลากหลาย ก็คือมีพื้นที่อยู่ใกล้ๆเราอะค่ะ ก็เรียกใช้ได้ง่ายและรวดเร็ว คือขอแนะนำเลยนะคะ Turbo Blower นะคะ ก็คือจะตอบโจทย์ในการประหยัดพลังงาน แล้วก็ในส่วนของลดค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจนะคะ ขอแนะนำเลย ติดต่อพรีเมียมค่ะ